สิวิไลเนี่ยจดทะเบียนอย่างถูกต้องนะครับจดทะเบียนอย่างถูกต้องกับกระทรวงพาณิชย์แล้วไม่เพียงแค่จดทะเบียนกระทรวงพาณิชย์เราจดทะเบียนทั้งเรื่องของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับเราทํมาอย่างถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราอยู่ใกล้ๆสัมภากรณ์เองปากซอยของเรานะครับเราเสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ที่สําคัญคือสิวิไลก็ไม่เพียงแค่นั้นเรายังจดทะเบียนใบอนุญาตขายตรงแล้วก็การตลาดแบบตรงนะครับจดทั้งสองใบเลยนะครับอย่างถูกต้องด้วยเราก็มีการส่งงบการเงินให้กับสคบอ ก็คือตามรูปแบบที่สบกําหนดน,นะครับฉะนั้นเราทําทุกอย่างอย่างถูกต้องตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าความคาดหวังของเราคือเราอยากจะสร้างบร,ริษัทที่เข้มแข็งนะครับถูกต้องตรงไปตรงมาซึ่งเราจะทําสิ่งนั้นไม่ได้เลยถ้าถ้าข้างในเราเรายังไม่ถูกต้องเรื่องของตามข้อกฎหมายฉะนั้นเราทําทุกอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมาจ่ายเงินทุกอย่างผ่านแบงค์นะครับผ่านแบงค์ผ่านธนาคารมีการหักภาษีมีการเสียภาษีอย่างถูกต้องนําส่งอย่างถูกต้องสามารถโหลดพงดอนะครับ เสียภาษีที่ทุกท่านเสียในตลอดทั้งปีได้จากระบบด้วยนะครับอันนี้คือความตั้งใจของเราที่เราอยากจะเป็นบริษัทที่เข้มแข็งนะครับ